สวัสดีครับ ผม Jak Natthaphon ครับ คลิปนี้จะพามาดูเบื้องหลังการอัดเพลง แต่ว่าวันนี้ไม่ธรรมดานะ เพราะวันนี้ผมจะมาอัดเสียงกีตาร์ที่แบบเป็นเสียงแบบ Guitar Hero เลย แล้วก็เพลงที่จะอัดเนี่ยเรียกได้ว่าเลเวลความยากเนี่ย ถ้ามีร้อยเนี่ยผมให้ ห้าร้อย เลยนะ เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงใหม่นะ เป็นเพลงบรรเลงของพี่เม พัชรพงศ์นะครับ ชื่อเพลงว่า Spirit นะครับ ซึ่งลายกีตาร์ที่ผมคิดเนี่ยบอกเลยว่ายากมากๆ ยากจนผมเองเนี่ยแทบจะเล่นไม่ได้นะ แล้ววันนี้เนื่องจากเพลงมันเป็นสไตล์เพลงบรรเลง แล้วผมก็ตีโจทย์เป็น Guitar Hero นะครับ ก็เลยอยากจะให้มาดูอุปกรณ์ที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ อลังการงานสร้างมาก เราก็ถือว่าเดี๋ยวจะได้พูดคุย เพราะว่ามีคำถามเยอะมากเกี่ยวกับพี่จักรใช้อุปกรณ์อะไร จริงๆ setup เนี้ยผมใช้บ่อยมากนะครับ เวลาอัดนะครับ นั่นก็คือ Synergy Amp นะครับ ตากล้องครับตามเข้ามาครับ นี่ครับ ตรงนี้มันคือเป็น preamp นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นรุ่นของ Steve Vai อ่าทีนี้มันจะมีสอง Channel ก็คือเสียง clean กับเสียงแตกนะครับ เวลาที่ผมใช้งานที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นการต่อ ดี ไอ แล้วก็ใช้ cab sim ในนี้ไปเลย แต่วันนี้เนื่องจากเป็นการอัดเพลง ผมก็เลยมีการที่แบบว่าอยากให้มัน special นะครับ ยังคิดถึงการที่อัดตู้อยู่นะครับ เราก็จะมีการจ่อไมค์นะครับ โดย setup นะจะเป็นแบบนี้นะครับ จากกีตาร์นะครับ เข้าไปที่ Synergy Amp แล้วเราก็จะ output ออกมานะครับ เข้าที่ Return ของ Amp Friedman ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องการใช้ power ของ Friedman เท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะขับดอกลำโพง แล้วก็จ่อไมค์นะครับ เท่ากับว่าข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะครับ เราใช้แต่ภาค power อย่างเดียว แล้วไมค์วันนี้ก็จับถึง สอง ตัวครับตากล้องเข้ามาใกล้อีกทีนึงครับ ก็ไมค์ตัวเก่งที่ทุกห้องอัดนะครับ ต้องมีก็คือ Shure ห้าเจ็ด แล้วก็อันนี้เป็น Royer หนึ่งสองหนึ่ง นะครับอ่ะทีนี้ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ดังมากดังแบบหูแทบแตกอะครับทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราลองมาฟังกันดูว่าเสียงเป็นยังไงนะ อันนี้ผมจะเล่นแบบเป็นเสียงแตกเลยนะครับ เสียงที่ได้ยินนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงจากไมค์นะ ซึ่งถ้าเกิดอยู่ในห้องตรงนี้อย่างที่ผมบอกมันดังมากเดี๋ยวผมจะสวิตช์ให้เป็นเสียงที่แบบอ่าตรงที่ผมได้ยินนะ จะเป็นเสียงจากกล้องนะทุกคน หูแทบแตกครับ ก็ประมาณนี้นะครับสะใจมาก ทีนี้ในการอัดนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะอัดที่ห้องนี้แหละ แล้วก็จะไม่มีการใช้โมดูลอะไรเลย จะสังเกตจะไม่มีเสียง delay นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาเสียง delay ไปใส่เป็น plug-in ที่หลังนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นความสะดวก เกิดเราอัดไปแล้วเราอยากจะเปลี่ยนใจ delay สั้น delay ยาวก็ทำได้หมดเลยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูกันใกล้ๆอีกนิดนึงนะครับ นอกจากไอตัวอ่า Synergy Amp ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ มันเป็นแค่เหมือนเป็นโมดูลหนึ่งอันนะครับ มันยังมีอีกอันนึงตรงนี้นะครับ เป็น Bogner นะอ่าเดี๋ยวผมกดตรงนี้จะเปลี่ยนไปใช้เป็น Bogner ซึ่งแบบจะเป็นแบบเสียงแบบ metal แรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวกลับไปฟังเสียงจากไลน์อีกทีนึงนะครับ แสบดากมากครับ ซึ่งบอกเลยว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ ก็เลยอยากถ่ายให้เพื่อนๆเห็น setup นะครับ เพราะว่าถ้าเล่นอย่างนี้ในคอนโดนะ โดนด่าแน่นอน ต่อให้เป็นบ้านเดี่ยวก็ไม่ได้ เพราะมันดังมากๆนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ Synergy Amp เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะทำการซ้อมกันเล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่าเพลงยากจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ กับ setup ที่ผมใช้อัดเพลงของพี่เมย์พัชรพงศ์นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกเลยก็จะเป็น setup ประจำที่ผมใช้งานอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังการอัดกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ peak มากๆวันนี้พี่เมย์อัดกลองเอง ตีกลองเองด้วยครับทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูผมอัดกีตาร์แล้วก็ไปดูพี่เมย์ตีกลองนะครับว่าเป็นยังไง แล้วยังไงนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel Jak Natthaphon ด้วยนะครับ ตอนนี้ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน แล้วครบ ห้าหมื่น เมื่อไหร่นะครับ ผมจะแจกกีตาร์นะ แล้วก็ช่วงนี้เปิดคอร์สออนไลน์นะครับ เรียนตัวต่อตัวกับผมเลยนะ ใครสนใจอยากเรียนนะครับ ยังเหลือที่ว่างอยู่สัก สามสี่ ที่นะครับ ทักมาได้ทางเพจ Facebook Jak Natthaphon นะครับ หรือทาง Instagram ก็ได้นะครับ แล้วอย่าลืมนะกด Subscribe ด้วย ห้าหมื่น แจกตัวไกลแน่นอนครับ คลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวไปดูเบื้องหลังการอัดเพลงกันครับ สวัสดีครับ เกือบลืมครับ ขอบคุณ Grand's Studio ด้วยครับ จริงๆเนี่ยเพลงนี้ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ แต่คิดว่าให้ได้ยินแต่เสียงกลองก็คงไม่น่าจะเป็นอะไรนะ ทุกคนน่าจะแบบเดาไม่ได้ว่าเมโลดี้เป็นยังไงนะครับ แล้วพี่เมย์ก็โหดจัดเลยนะ เล่นเบสแต่ว่าเพลงนี้อัดกลองเอง ส่วนเสียงกีตาร์เนี่ยผมให้ทุกคนได้ยินไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะเพลงมันยังไม่ได้ปล่อยนะ แต่ต้องบอกเลยว่าพี่เมย์ให้โจทย์ไว้แบบว่าอยากให้ลายกีตาร์เนี่ยตอนโซโล่มันดูแบบตื่นเต้นเร้าใจ ซึ่งผมคิดว่าตั้งแต่คิดลายกีตาร์มาเนี่ยเพลงนี้เป็นเพลงที่ยากที่สุด แล้วก็ใช้เวลาอัดค่อนข้างนานอัดอยู่หลายสิบ take เลยนะครับกว่าจะได้ และในตอนที่อัดเสียงเนี่ยเราก็มีการแบบบันทึกภาพวิดีโอเก็บไว้ด้วยนะ เพื่อจะทำ เอ็ม วี ในอนาคตนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ รอติดตามเพลงเพลงนี้นะครับ ที่ช่อง YouTube ของพี่เมย์พัชรพงษ์นะ หรือว่าช่องทางออนไลน์อื่นๆนะ พวก Spotify จุก หรือว่า Apple Music นะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณ Grand's Studio ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามเพลงนี้นะ ผมนี่ตื่นเต้นมาก รอ mix เสร็จได้ฟังแน่นอนครับ ไปจริงๆละ สวัสดีครับ